นานแค่เสี้ยวนาทีที่เจอ แค่เผลอไปมองสบตาคู่นั้น บอกเลยว่าทั้งหัวใจ คิดเหมือนกันใช่ไหม
ผม นี่ที่ว่าเฮ็ดแกงเห็ดปวกครับ เสร็จแล้วเข้ามาชิมกันเลยครับ ครับ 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 พี่น้อง หรือว่าผู้ใดอยากจะเฮ็ดนะครับ ก็เฮ็ดที่วิธีที่ผมบอกนะครับผม แซ่บครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ครับ พบกับช่องหนุ่มแซมแชนแนลนะครับผม มื้อนี้เรามาแกงเห็ดปวกครับ ตำพริกลงไป ใส่มาละ ถ่าให้มันเดือด รอน้ำเดือดนะครับ น้ำกำลังเดือด นี่บ่ผัก นี่ผักที่เตรียมมา <coughs> ผักที่ใส่ เห็ดปวกเอามาแต่บ้าน <coughs> โอ้ย บักพริก ใส่บักพริกเข้า <coughs> ปานก็เห็ดปวกลงครับ ก็อันนี้เห็ดปวกส่งมาแต่บ้านเลย กำลังแข็งแข็ง
น้ำคือหลายเลยค่ะ
ไม่หลายนะ มันจึงได้สด
เออ จับ จับ
นี่ดอกใหญ่ครับ โอ้ย กกขาใหญ่ ก็ให้มันเดือดแล้วก็เตรียมเอาผักติ้วลงนะครับ นี่ผักติ้ว อันนี้ก็เด็ดไว้ก่อนครับ เตรียมการไว้เลย เสียง ฟังเสียงกำลังเดือด กำลังฮ้อนได้ที่ อ๋อ ผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย หากแซ่บหลายก็ใส่หลายๆ ครับ
เอาเลยนะ เอาอีกจังเลยนะ
ได้เกลือแล้วบ่
ใส่น้ำปลา
นี่ครับ ปลาแดกครับผม กลิ่นกำลังหอมปลาแดกขึ้นมาแล้ว น้ำ เอาผักติ้วลงบ่ นะครับ ผักติ้ว ที่ได้ส้มๆ คนไปเรื่อย คนแล้วครับ พอผักติ้วยุบครับ เรายังมาชิมเบิ่ง ใส่น้ำปลาใส่ พอผักยุบนะครับ เป็น อันนี้ก็ผักอีตู่หรือใบแมงลักนะครับ
ก็สุก
ได้ที่แล้วครับ แล้วก็ชิมเบิ่งครับ น้ำคือเตียงเลี่ยงเลย
เอาไปสด เอาไปสด
เอาน้ำปลาลงไปครับ ง่ายๆ ครับ เห็ดอันนี้เพิ่นก็ปาดขามาแล้วแล้วครับ ล้างมาแล้ว ครับ ชิมเบิ่ง รสชาติเป็นจั่งใด
จางอยู่
ชิมหลายเทื่อเถอะ เอาปลาแดกลง จัดปลาร้าลงไปครับ ให้มันนัวๆ เทลงเบิดครับ
โอ้
นั่นแหละ เออ น่า สีสันขึ้นมาแล้ว
ตู้ได้ปะ
เห็ดเป็นจั่งใดล่ะ ครับ ผักอีตู่ลงไป ชิมเบิ่งผักอีตู่นะครับ ใบแมงลักนะครับ โรยลงไปให้หอมๆ ครับผม แล้วปิดไฟครับ ปิดไฟตักใส่ถ้วยครับ มา
ชิมดูค่ะ
นี่ โอ้ย เห็ด เนี่ย
ไว้ให้นานนานแค่เสี้ยวนาทีได้เจอแค่เผลอไปมองสบตาคู่นั้นบอกเลยว่าทั้งหัวใจ คิดเหมือนกันใช่ไหม
เฮ้ย น้ำลายแตก สดฮ้อนๆ ครับพี่น้อง สดฮ้อนๆ อย่าเป่าได้สิลวกลิ้น <laughs> นี่ ต้มหน่อไม้ครับ นะครับ สวัสดีครับ พบกับช่องหนุ่มแซมแชนแนลนะครับผม นี่ที่ว่าเฮ็ดแกงเห็ดปวกครับ เสร็จแล้วเข้ามาชิมกันเลยครับ ครับ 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 พี่น้อง หรือว่าผู้ใดอยากจะเฮ็ดนะครับ ก็เฮ็ดที่วิธีที่ผมบอกนะครับผม แซ่บครับ ใส่หลายแซ่บหลาย สดฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ตอนน้องไว้ส่ำนี้ครับผม ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ